สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายที่เคารพรักฮักแพงสู่คู่สู่คนขอต้อนรับพี่น้องตอนพี่น้องเข้าสู่รายการช่องอีสานโป้งโป้งคนมักม่วนส่วนพี่ส่วนน้องเขาบ่อนดีนะครับ เด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กับผมอีสานโป้งโป้ง กะสิพาพี่พาน้อง มาเยี่ยมมาชม มาเบิงลีลาการขัดสีรถยนต์ของคนหัวโล้นนะครับ เด้อหัวโล้นโบกโขกโบกโขกแล้วครับ ซึ่งลักษณะท่าทางลีลาท่วงท่าการขัดสีรถยนต์ของเพิ่นกะบ่ธรรมดานะครับเด้อเพิ่นกะสีหัวโล้นโมกโคกโมกโคกแล้วครับพุ่นล่ะครับขัดรถจนเหลี่ยมมงงงพุ่นล่ะครับเหลี่ยมมงงงแล้วครับเด้อเหลี่ยมมงงงถึงหัวพุ่นล่ะครับเอ้ยหัวกะเหลี่ยมมงงงคือกันกับรถนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง พุ่นล่ะครับเอ้ยลีลาของเพิ่นบ่ธรรมดาเด้อครับเด้อสุดยอดยอดเยี่ยมกระเทียมดองเลยนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย